ก็สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาลองดูหมายนี้นะครับ
เหมือนได้ศรพิษ
ใช้ เป็นกบยางศรพิษนะ เดี๋ยวลองตีดูเนี่ย ตีแล้วลอด ริมริมตลิ่งนี่แหละ อุ้ย มันใช่ที่ไหนเล่า ไม่ใช่ ใช่ที่ไหนเล่า จะตีปลาช่อน จะตีปลาช่อนริมตลิ่ง แนวน้ำนี้มัน นั่นไง นั่นไง ดันแล้ว ดันน้ำใสแล้ว ปลาอะไรวะ น้ำใสด้วย ปลาอะไร ดันน้ำมา น้ำนูนมาเลย เฮ้ย ยังไง ยังไง อุ้ย โอ้ย ปลาผอมเห็นเลยอ่ะ อืม เนี่ย โอ้โห ปลาผอม เห็นเลยอะครับ มันลอยขึ้นมาแบบเห็นตัวเลย มันดันน้ำใส่ทีมแล้ว ว่าแล้วมันดันน้ำมาทำไมไม่กัด นี่ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะปลดแล้วก็เดี๋ยวจะปล่อยมันไปนะ เหลือแต่กระดูก ดูครับ โอ้ตายแล้ว นี่ กัดกบยางศรพิษนะครับ โอ้โห ส่งสายหน่อยเดียวเอง ลงคอไปเลย โอเคครับผม ก็ปลาผอมครับ เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมปลดแล้วก็เดี๋ยวจะปล่อยมันไปนะครับ สภาพหมายก็เป็นคลองนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ตีแล้วล้อริมตลิ่งนะครับ รู้เรื่องเลย อ่ะ โอเค กบยางศรพิษครับผม สุดยอดมาก โอเคนะ เดี๋ยวผมปลดก่อน แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงเดี๋ยวผมปลดแล้วก็เดี๋ยวผมจะปล่อยมันที่เดิมแหละ จืบโอ้โห ดูดิเนี่ย ส่งนิดเดียวเอง อ่าโอเค อุ้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยวนี่ ปล่อยดีๆ โอ้ โอเค ปล่อยไปครับ เรียบร้อยนะครับ กบยางศรพิษครับผม สุดยอดมากครับ